สตาร์ทง่ายกว่าเมื่อวานนะ
เราเด้เราเด้ บอย บอยเราเรา
รถแรงว่างั้นเอ้
เกิดค่ะ เออ ต้อง
เสร็จทันมะเนี่ยพรุ่งเนี้ย
เสร็จแล้วไอ้ควาย
อ๋อเหลือประกอบอย่างเดียวเหรอ ควายบ้านมึงหน้าตาดีอย่างงี้เหรอแชมป์
อีโบกูเพิ่งกินเบียร์ด้วยเสียดายเฮียตั้งสี่สิบห้าบาท
<laughs> มึงหัวเราะอะไรอยู่
ดูถ่าย เรียกควันโคตรดีเลย รัน
เฮ้ยมึงมาถ่ายไหมเฮ้ย
ถ่ายไปดู
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะ
เฮ้ยถ่ายไหมเฮ้ยก่อน แข่งกับรถพี่มึงนะ รถตัด
เวลา
ขอเป็นอาจารย์ก่อน
เหรอ
ไม่ใช่อะไรไม่ถูก เรื่องไม่ถ่าย แล้วมึงบอกว่าคนทำให้มันใส่กล้องนิดนึง
บอยยิ้มยิ้มยิ้มโชว์ด้วยอ่า เดี๋ยวแบงค์ไม่เชื่ออีกว่าไม่ว่าไม่ยิ้มเดี๋ยวแบงค์ชอบถามกู <laughs> พี่แย้มถามว่าพี่แย้มผมถามหน่อยพี่ปอยยิ้มป่ะเวลารถเสร็จยิ้มนี่ <laughs> อันนี้ไม่ต้องถามเลยแบงค์มาไปดูเองเลย
แม่จ๋า
นายแม่งขาดแม่งหมดหมดไงไม่รู้อะ ตังตัง ตังแก๊ส นี่แก๊สใหม่เลยโคตรเจ๋ง แค่แบบหน้ามาจ่อเนี่ยแต่ดูฟันอยู่แรงลมว่าอยู่ตรงนี้ผมตีอยู่ตรงนี้ยังโดนผม
ดูขวาตุ้ม
ไอ้บอย เชื่อหมา
ดูขวาตุ้ม
ไอ้บอยเบิ้ลบอย
ดูขวาตุ้มดูขวาตุ้ม เออเออ
ก็คือ
ดูขวา
ฝา ฝาต้ม
หางก็คือ
ฝาต้มกระพือ จบจบ